แล้วนะคะ เอ่อ คุณแมวนอนกิน คุณรัชยา สวัสดีค่ะ คุณแมวนอนกิน เอ่อ พี่บ้านน้อยสวนยาง สวัสดีค่ะ พี่ออน พี่ออนบิวตี้ หนองคายบอกว่าน้องตุ๊ก สวัสดีค่ะ เอ่อ พี่ออนบอกว่า love สี่สิบเจ็ด ขอบคุณค่ะ พี่ออน พี่ออนก็เรียน เอ่อ พี่ออน ตุ๊กว่าเรียนจบแล้วแหละ พี่ออนมีตัว S ขึ้นแล้วนะคะ พี่ออนมีตัว S ขึ้นแล้วแล้วนะคะ แต่ถึงพี่ออนจะเรียนจบแล้วก็ยังต้องการเพื่อนๆนะคะ ช่วยดูคลิปให้จนจบแล้วก็ช่วยดูโคให้ด้วยนะคะ จะได้มีเหรียญนะคะ คนที่จบแล้วก็ยังต้องการคนที่ยังเรียนไม่จบนะคะ ก็ต่างคนต่างต้องการต่างคนต่างดันให้กันและกันนะคะ เอ่อ ถ้าเราเรียนจบแล้วเราก็ไปดันให้เพื่อนที่ยังไม่จบ แล้วถ้าเพื่อนที่ยังไม่จบก็มาดูให้เรานะคะ มันก็จะเป็นเอ่ออย่างนี้แหละค่ะนะคะ วงจรชีวิตเอ่อคนในโซเชียลนะคะ มันจะเป็นวงจรแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่า YouTube ทำคนเดียวไปไม่ไปไม่ไหวไปไม่รอดนะคะ ต้องมีเพื่อนนะคะ ต้องรักกันไว้นะคะ แล้วพยายามอย่าทำร้ายกันนะคะ รักกันไว้ให้เยอะๆนะคะ เอ่อ <coughs> เอ่อ พี่ออน เดี๋ยวตุ๊กใส่ประแจให้แล้วเดี๋ยวตุ๊กไปเอาออกหลังบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้เอ่อตุ๊ก วันนี้ตุ๊กคิดตั้งใจว่าจะใส่ประแจให้ทุกคน แล้วตุ๊กเอ่อมีธุระที่จะเข้าหลังบ้านของตัวเองด้วย ถ้าได้เข้าไปแล้วก็จะไปทำเอ่อไปเอาออกให้เพื่อนๆนะคะ ต้องกราบขออภัยที่ให้ประแจนะคะเอ่อจะได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆได้นะคะ ในเมื่อตุ๊กต้องเข้าหลังบ้านไปทำอย่างอื่นด้วย ตุ๊กก็จะไปล้างประแจด้วยนะคะ เอาไว้ก่อนแป๊บเดียวนะคะ พอได้เยี่ยมเพื่อนๆนะคะ เอ่อ น้องแมวนอนกินบอกว่าพี่ออนบิวตี้สวัสดีค่ะพี่ออนบิวตี้คนสวย พี่ออนบิวตี้บอกว่าแมวยิ้มสวัสดีค่ะหัวใจกดกอดน้องแมวยิ้มบอกว่าอะไร อืมฉันไม่รู้เรื่องอ่ะโอเค พี่ออนบิวตี้บอกว่าหัวใจกอดกอดนะคะ คุณสุรชัยสวัสดีสวัสดีครับ น้องออนสุดสวย เอ่อคุณแมวนอนกินบอกว่าฉันมองเธออยู่นะยะ อืม พี่ออนบอกว่าพี่สุรชัยสวัสดีค่ะ พี่ออนหัวใจกอดๆนะคะ คุณสุรชัย เอ่อ คุณสุรชัยหัวใจหัวใจสองดวงนะคะ โอเคค่ะ เอ่อเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถยกมือขึ้น bye bye ได้แล้วนะคะ ขอบคุณ แปด ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณ สิบ ล้านดวงตานะคะที่เอ่อมิสเตอร์ YouTube มอบให้กับตุ๊กนะคะเอ่อถึงจะมีหนึ่งดวงตาถึงจะมีสองดวงตา แต่ก็เอ่อเป็นการไลฟ์สดที่มาเปิดค่าการมองเห็นให้ตัวเองนะคะ แล้วก็มาพบปะเพื่อนๆด้วยนะคะ ตอนที่แรกมาขึ้นไลฟ์สดคิดว่าจะไม่มีเพื่อนเข้ามา เพราะว่า มันเอ่อเพื่อนๆเขาขึ้นไลฟ์สดกันเยอะมากเลยค่ะตอนนี้แต่เผอิญวันนี้ตุ๊กไม่ได้ไปทำงานตุ๊กก็เลยว่างก็เลยมาขึ้นไลฟ์สดได้ในเวลานี้นะคะก็อยากให้เพื่อนๆรู้นะคะขอบคุณนะคะตุ๊กขอลาไปก่อนนะคะ พี่หนวดเดี๋ยวขอคุยหลังบ้านกับพี่หนวดด้วยนะคะ เอ่อคุณสุรชัยบอกว่าครอบครัวยูทูบเบอร์ต้องรักกันครับผมต้องช่วยกันนะครับผมใช่ค่ะเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนดันเพื่อนใครจบแล้วก็ยังต้องการคนที่ยังไม่จบแล้วใครที่ยังไม่จบก็ยังต้องการคนที่จบแล้วนะคะเอ่อพยายามรักกันพยายามดันกันนะคะจะได้ถึงเส้นชัยไปด้วยกันแล้วเรื่องการเอ่อรับรายได้มีรายได้มันอยู่แต่ละเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันอยู่แต่ละความสามารถของทุกคนนะคะทุกคนมีความสามารถแตกต่างกันนะคะทุกคนอาจจะทำคลิปเดียวปังนะคะทุกคนอาจจะทำคลิปเดียวไม่ปังแต่ก็ต้องทนแต่ก็ต้องทนทำหลายๆคลิปนะคะเอ่อเพราะว่าคนเรามีความสามารถแล้วก็มีความเอ่อ สามารถความพยายามแตกต่างกันนะคะแต่ถึงยังไงก็ถ้ายังไม่จบก็เรียนให้จบก่อนนะคะใครจบแล้วก็ไปช่วยดันคนที่ยังไม่จบหน่อยนะคะเดี๋ยวถ้าจบแล้วเขาก็จะมีผลงานดีๆออกมาให้เราชมกันนะคะส่วนของตุ๊กเองก็จะเป็นสายบ้าๆบอๆเหมือนเดิมค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาชมไลฟ์สดนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบายรักทุกคนนะคะรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดน